ครับเราก็อยู่กับ Yongbuilding Construction นะครับที่นี่หมู่บ้านเมทโทรไทรม้าท่าอิฐตอนนี้เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับ EP สุดท้ายงานเนี่ย 99% แล้วนะครับอีกวันเดียวก็จะพร้อมส่งมอบลูกค้าได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูว่าเราทำงานอะไรบ้างที่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็สวยงามแค่ไหนเนาะเริ่มจากหน้าบ้านก่อนเลยนี่ที่นี่หน้าบ้านเป็นโครงเหล็กหลังคาโมเดิร์นนะครับเป็นเหล็ก 3 ชั้นนะครับจะไม่เหมือนกับที่อื่นเลยนะครับที่นี่เราจะเน้นเป็นใหญ่แล้วก็เรียบหรูนะครับเหล็กชุบกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับไม่เป็นสนิมใช้เหล็ก4คูณ2แล้วก็แปเป็นตัว2คูณ1นะครับเป็นแปคู่ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เสาแผงตัวนี้ใหญ่มากเป็นเซตที่แบบใหญ่ที่สุดเลย ตั้งแต่ที่ทำมาเลยก็ว่าได้ ข้างในอ่ะเป็นเหล็กแผง 4 อัน ข้างนอกเป็นเสาคู่ 3 นิ้ว ข้างนอกเป็นบัว 3 ชั้น ข้างในก็เป็นบัว 3 ชั้น รางน้ำของเราเป็นสแตนเลสนะครับ 304 ไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับ หลังคาเป็นแผ่น PU โฟมนะครับ ความหนา 1 นิ้ว ฟอยล์ด้านล่างเป็นฟอยล์สีขาว ข้างบนเป็นแผ่นเมทัลชีท BlueScope ด้วยนะที่นี่ชั้นล่างที่เราทำงานต่อเติมนะครับทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเก็บสีคืนให้ลูกค้านะครับ ตัวบ้านของเดิมเป็นยังไงพอเราทำงานเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเก็บสีคืนทั้งหมดเลย ที่นี่เสาคู่หน้าเรามีลงเข็มด้วยนะ ใต้นี้จะเป็นเข็ม6เหลี่ยม 6 เมตร 2 ต้น แล้วก็มี footing รับด้วย 2 คู่เลยนะครับ แล้วก็จะมีเสาที่อยู่ข้างในบ้านด้วยนะรับตัวข้างในบ้าน งานไม่ได้เจาะพุกนะครับ ปล่อยพุกแล้วก็จะมีเสาตัวรับอยู่ด้านใน หลังคาก็จะไม่ดึงบ้านด้วย ข้างหน้าถือว่าเกือบ full option เลย แล้วก็โรงรถปูกระเบื้องนะครับสำหรับลานจอดรถกระเบื้องแบบด้านนะครับ โดนน้ำก็ไม่ลื่น ก็สวยงามตามที่ลูกค้าเห็นเลยแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูด้านข้างกัน มีรางน้ำที่เป็นโซ่ด้วยไป อันนี้เป็นกันสาดนะครับด้านข้างแบบไม่มีเสานะครับ ตัวนี้ยื่นออกมาประมาณเกือบเมตร70นะครับเมตร50เกือบเมตร70นะครับรางน้ำเป็นสแตนเลสยาวไปถึงข้างหลังเลยนะครับ เรามีลูกเล่นตรงนี้ด้วย นี่เวลาฝนตกนะครับ มันเป็นรางน้ำโซ่ น้ำมันจะค่อยๆวิ่งลงมาเนี่ยนะครับรางน้ำก็จะถ่ายน้ำลงมา แล้วก็ตกลงมาเป็นรางโซ่สวยมากเลย เวลาฝนตกนะครับ หลังคาด้านข้างนะครับ ดีไซน์สวยทันสมัยนะครับ ประหยัดงบกันร้อนได้ด้วย แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ ดูแลรักษาง่าย เป็นแผ่นเมทัลชีทแล้วก็รางน้ำสแตนเลสไม่เป็นสนิม เหล็กทำจากตัวเหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ เรื่องสนิมหายห่วงแน่นอนนะครับ หลังคาของเรานะครับ เชื่อมแน่นทุกจุดเลยนะครับ ปลอดภัยด้วยทีมงานมืออาชีพคุมงานให้ทุกจุดนะครับ รายงานลูกค้าทุกจุดเลย มั่นใจด้วยประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วกว่า 400 หลังนะครับ มีวิศวกรคุมงานให้มั่นใจได้นะครับ กับฝีมือแล้วก็เงินที่จ่ายไปรับรองว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน แล้วก็ตรงนี้เป็นเท้าแขน เท้าแขน 3 ตัวอยู่เลยนะครับ เป็นเท้าแขนแบบเล่นลาย ข้างในก็จะเป็นเหล็ก3คูณ1แล้วก็จะเป็นนิ้วคูณนิ้วนะครับ เล่นลายเพื่อให้ดูโมเดิร์นแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงด้วยนะครับ หลังคาก็เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ล้อกันมาเหมือนกันหมดให้มันเป็นธีมเดียวกันเนาะหลังคาเป็นแผ่น PU โฟมหนา 1 นิ้วเหมือนกันนะครับ ด้านล่างเป็นฟอยล์สีขาว ด้านบนก็เป็นแผ่นเมทัลชีทเราเดินระบบไฟแสงส่องสว่างนะครับ ให้ลูกค้าด้วย ที่นี่ก็เดินไฟเรียบร้อย ตัวนี้เป็นแท้งน้ำนะครับที่เราย้ายฝั่งก็คือย้ายระบบน้ำทั้งหมดตอนแรกระบบน้ำอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ถ้ามันอยู่ในครัวพื้นที่ในครัวมันก็จะน้อยลงนะครับลูกค้าอาจจะวางโต๊ะอะไรไม่ได้มันจะแคบเราก็เลยตัดสินใจกับลูกค้าย้ายออกมาข้างนอกนะครับทำฐานใหม่ลงเข็มใหม่นะครับเทฐานแท้งใหม่ปูกระเบื้องด้านนอกตัวนี้แท้งย้ายระบบใหม่ทั้งหมดเลยมันอยู่ตรงนี้เป็นระบบท่อลอยนะครับจะมีส่วนที่จำเข้าบ้านเท่านั้นแหละที่จะฝังใต้ดินนอกนั้นจะเป็นระบบลอยหมดเลยเวลาเราลอยแท้งไว้เนี่ยเวลาแตกหรือว่าน้ำรั่วอะไรก็จะ service ง่ายนะครับต่อไปเราก็จะพาไปดูห้องครัวกันนะครับจาก EP ที่แล้วที่หลังคายังไม่ได้มุงแล้วก็งานกระเบื้องยังไม่ได้เข้ามางานเคาน์เตอร์ก็ยังไม่เสร็จตอนนี้ภายในเสร็จกันหมดแล้วไปดูกันว่าจะสวยงามขนาดไหนลูกค้าทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตัวนี้ประตูอลูมิเนียมนะครับเฟรมอลูมิเนียมแบบยูโรนะครับความหนาประมาณเกือบ2มิลกระจกเป็นสีเขียวใสตัดแสงนะครับความหนา6มิลมีมือจับมองเห็นข้างนอกทำให้ห้องครัวดูโปร่งขึ้นนะครับอยู่ข้างในก็จะไม่อึดอัดข้างในก็เสร็จเกือบหมดแล้วนะครับประมาณ 99% แล้วเหลือรายละเอียดนิดๆหน่อยๆนะครับที่ลูกค้า defect มานี่ตัวนี้ก็เป็นงานเคาน์เตอร์ของเราตัว top เป็นกระเบื้องเมตร20นะครับคูณ60ก็ปู top เป็นสีดำแล้วก็ตัวก็เป็นสีกระเบื้องลายหินอ่อน marble หน้าบานเป็นของคิโชนะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่เอาธรณีข้างล่างลูกค้าไม่เอาเลยให้เราใส่หน้าบานติดกับพื้นเลยระบบ sink เรียบร้อยมีวาล์วต่อก๊อกให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ sink เป็นตัวสแตนเลสแล้วก็ซีลซิลิโคนให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ test ระบบแล้วน้ำใช้ได้ปกตินะครับท่อไม่ตันน้ำไม่รั่ว แล้วก็มีชุดที่เป็นลิ้นชักด้วยลูกค้าก็เอาไว้เก็บช้อนเก็บจานอะไรอย่างเงี้ย ลิ้นชักก็ใส่ได้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนี่ที่เป็นไฮไลท์เลยมันเป็นชุดโครงแยกต่างหากเป็นลิ้นชักซิงค์เหล็ก อันนี้ลูกค้าซื้อมาให้เราติดนะเราก็ทำช่องไว้ให้พอดีแล้วก็ยึดน็อตแค่2ตัวเองตรงนี้ชุดนี้ดีมากเลยเมื่อก่อนมันจะขายแค่ชุดนี้นะครับไม่มีโครงมาให้ก็จะติดตั้งค่อนข้างยากตอนนี้มีโครงมาให้แล้วก็ติดตั้งง่ายเข้ากับตัวปูนระบบแก๊สแล้วก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับสวยงามตู้ชั้นวางลูกค้าซื้อมาแล้วก็ติดให้นะครับ เข้าชุดเข้าเซตมากสวยมากของจริงหลังคาตัวนี้เป็น PU foam นะครับกันความร้อนข้างบนเป็นแผ่นเมทัลชีทแล้วก็ตัวหลังคาเป็น PU foam หนา 1 นิ้วนะครับแล้วก็เป็นโครงเหล็ก 4x2 นะครับเล่นแปรคู่ก็จะทำให้ห้องครัวดูโมเดิร์นแล้วก็โปร่งเพราะว่าเราไม่ต้องทำฝ้าเลย ที่นี่งานทั้งหมดนะครับเสร็จเกือบ 99% เลยนะครับ ทำงานอีกแค่วันเดียวก็สามารถส่งมอบบ้านให้ลูกค้าได้แล้วนะครับ ฝากคนที่กำลังสนใจเรื่องงานต่อเติมบ้านสร้างบ้านแล้วก็อาคารนะครับ Yongbuilding ของเรารับทำทุกอย่างเลยตั้งแต่รากฐานจนถึงหลังคาเลยนะครับลูกค้ามาที่เราที่เดียวจบเลยนะครับ One Stop Service มีวิศวกรควบคุมงานด้วยนะครับงานก็จะได้มาตรฐานตามที่ลูกค้าเห็นเลยนะครับสวยงามทุกซอกทุกมุมเลย